เอาแอนน้ำค้างให้อยู่ไงช้างป่านาทีระทึกนะคะวิ่งตามกันเป็นช้างป่าสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าช่องพังสายฟ้า Elephant น้องสายฟ้าเขา รักน้องมากเลยค่ะ เออ <laughs> เอาตะวันไป ตายแน่เลย น้องฟ้าเขาห่วง น้องมากค่ะ
ลงตากคอหรอกคือไหนเรียกหน้าพี่ก๊อกหน่อย ก็พักกันที่อยู่แต่ก็เลยแล้ว
กินลูกกิน กินหญ้าป่าอร่อยจะตาย
มา ไอ้กีฬาอยู่บนม่วงเนี่ยกีฬาเออ
ว่าเป็นอย่าง <laughs> พออาตะวันนั่นอีฝ่ามันนั่นบ่ค่อยนั่น
ไปใกล้เขาหนาวันมาดิ
เอ๊ะ
ไม่ต้องเรียกร้องสนใจเขาไม่สนใจหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปร้องไม่ร้องเลย ตะวันบ้างเออตะวันบ้าง เห็นน้ำทางไม่นั้นเลย ตอนตะวันไปหาอยู่บ้านตบมือ
เออ นั้นคนเดียวเด้คนเดียวเขาก็รักเลย อันนี้เขามีน้ำค้างด้วยน้ำค้างเขาเล่นด้วยกันทุกวัน ค่ะ
เข้าเลยนี่ เจ้าจะห้ามได้เข้าเลย จะห้ามจริงบะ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 
ให้มันเล่นเลยให้มันเล่นเลย อาตะวัน สงสารจังเลยสงสารอาตะวันดูดิ
ไหนเนาะ
เอ้ยเน่เอ้ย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 
มัน
ไปน้ำกันหน่อยเลย
เฮ้ย นี่แหละ
อีนั่นแหละมันพาเขาเล่นไป
เอาแอนน้ำค้างให้อยู่เอาไงช้างป่านาทีระทึกนะคะวิ่งตามกันเป็นช้างป่าแล้วค่ะดู น้ำค้างมันน้ำค้างกำลังแก่เขาอ่ะ
ไอ้ม่วงแน่แน่
แม่
เฮีย
อาตะวันก็อยากไปน้ำเขาดิ เนาะ น้ำข้างฮะรักแกคนอื่นเขานั่น
โอ้ย
ระทึกนะคะ
ออกมองพี่ร่มก่อน
น้องน้ำฟ้าน้องสายฟ้าไม่รู้จะเอาใครดีนะคะ ตาม
มา
อยู่เฉยๆลูกอยู่เฉยๆแต่นิ่งๆแป๊บหนึ่ง อืม อาตะวันมันอยากเล่นน้ำมู
แต่มันอยากเรียนน้ำเขาแต่เขาว่าให้เรียนน้ำ
เออตะวันอยากไปเล่นกับเขาเขาไม่ให้เล่น
กล้าปล่อยไปกูมัน วิ่งเบียดกันไปเบียดมา
วิ่งเบียดชนล้ม
มา
อ่า
มันตัวหน่อยน้ำเด้
โอ้โหไทยไหม
เออ ขึ้นปีนขึ้นต้นไม้แล้วนะคะ
เอาบ่ทัน
ตะวันขึ้นต้นไม้นะคะตอนนี้
ไอ้อ้อยอ้อมเลย
สายฟ้าเล่นดินค่ะ โอ้ย
อย่าอ่านพิจารณาตะบีอ่ะกับไกลเออ
ออกกำลังกายแล้วก็หายเจ็บขา
เก็บไว้ก่อนพิจารณา
น่าจะเศร้าเสียตรงแต่แลนล่ะล่ะ
บอให้เอาแต่เบิ่ง
เขาให้อยู่เลยบ่ได้ทายดอก
มันเป็นอย่างคือสร้างชาติใช่นี่ ฮะ อาบีมันทำอะไรมันสร้างชาติ
น้ำค้างไม่ต้องปล่อยหรอกน้ำค้างรังแกคนอื่นเขา
ไอ้ครับ
ไอ้ไรกีฬากูนะกี้อ่ะบัดเยอะก็นำพาฟลอตูม มันจะไปบุกเบิกป่า
เออหากันเล่นอย่างเงี้ยสวย สวยสวยสวย
เนี่ย
โอ้ย
สวย
มึงนี่เนาะ
แรงเล่นไปคลอกเลย
เขาเคาะเล่นดินเนาะ
แต่หมอเล่นดินมาได้มันมาได้แลนนั่นไหน เขาเล่นดินนะคะ
เหนื่อยแล้วค่ะวิ่งตามเหนื่อยแล้วค่ะขอเล่นดินแป๊บนึง
เขาต้องการภาพเองเสีย เป็นยังไงบ้างครับพ่อดาว
สวย เหนื่อยจะเป็นลมเลยแหละพ่อดาวจะเป็นลมนี่ค่ะ
เหนื่อยค่ะ
ยืนหลัง
ดูแล้วพ่อดาวนี่หน้าขึ้นเหลืองนะพ่อดาว
จะเป็นลม
มาลูกล่ามา
ร่วมด้วยช่วยกันเล่นดินแข่งกันนะคะตอนนี้
เนี่ยถ้ามันยืนอยู่เนี่ยมันไม่ห่วงหรอก
ถ้ามันเล่นตั้งคนตั้งเล่นมันอันแลนน้ำกลนอีน้ำค้างนี่ค่ะ
แมนทำ มันแลนไปแลนมา
ดูนะคะตะวันคือสงสัยแล้วค่ะ ดันแล้วค่ะ
มันจะกอด
ถ้าอีน้ำ ถ้าน้ำค้างมันแลนอ่ะมันจะนั่นเลยค่ะ
เอาแต่น้ำ ตอนไปบ้านละกอดดีแท้ตะวัน เดี๋ยวจะเอาตะวันไปล่อนะ
นะคะดูค่ะ
มันเริ่มเรียน นาทีระทึกใจเลย
นาทีกำลังอารมณ์ดีเล่นดิน
เย้ไอ้
เข้ากันหน่อย ปล่อยไปปล่อยมากับหูจังหวะแล้วล่ะ ว่าเป็นหยัง
เป็นหน้าปู
เวลาเบาเวลาถ่ายที่มักเบาเลย เขาชอบ อุ้มก็ตั้งออกอยู่แต่ เรื่องกระปุ้งกระปูอ่ะอย่าเบานะ
พอดาวยืนบังทำไม
นี่
เอ๊ะ
ไอ้ก็ลองมา
น้องฟ้า น้องฟ้า
หางตัวนี้แล้วบ่เอาตัวนี้แล้ววันนี้
เออ
มานี่
อันนี้อยากเล่นกับเขา
ฟ้าอย่ารังแกน้องสิลูก ฟ้า
เดี๋ยวไปอีกลองมัดไม่กระโปงเนี่ย
เบิ่งเด้อชาวบ้านน้องห้องอยู่บ้าน ยามเขาไปหาอยู่บ้านแล้วก็เขาดีเลย
น้องก็อยากเล่นน้ำ
น้องอยากเล่นน้ำ
เออ น้องก็อยากมาเล่นน้ำอย่าเห็ดได้อนะ
มันไม่ได้คือ
บ่ต้องเลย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  ให้น้องเล่นน้ำหาแม่นมีกันแค่3 คนนี่ได
อัดนะอัดนะ
น้องอยากเล่นน้ำ
มาลุลามานอนลง นอนลงเลย
เออตะวันเล่นอยู่กับพ่อนี่ไม่ต้องไปเล่นกับใครหรอก
มาเก็บ เก็บเลย
พี่สายฟ้าไม่ให้เล่นด้วยก็ไม่ต้องเล่นเล่นอยู่คนเดียวก็ได้
นี่หมวก มาฮะเนี่ย วัน วันนะ
<laughs> ตลกมากเลยโอ้ตลกมากเลยน้องฟ้าให้
วันนะมัน
ตะวันเล่นด้วย
เออมาบ้า
เออน้องตะวันเขาคัน พี่ๆยืนเฝ้านะคะน้องเก่า
เออ
ทีนี้พี่ฟ้าเกาที เสียงพี่ฟ้าเกาดังลั่นเลยค่ะ ขาเลยหายเจ็บเลย ยืนนิ่งแล้วนะคะเป็น คุณแม่แสนดีวันนี้ตอนนี้ เป็นคุณแม่ฟ้าแสนดีแล้วนะคะ ยืนกอดเอาลูกๆแล้วค่ะ คัน น้องฟ้าทั้งคันทั้งเล่นดินนะคะ คนหนึ่งถูขา คนหนึ่งถูดัง แต่มันไม่มีใครสนใจ หนูอยู่ตรง ผมอยู่ตรงนี้ก็ได้ ผมจะกินหญ้าอยู่ตรงนี้ก็ได้ ไม่มีใครสนใจผมเลย ผมอยู่คนเดียว ถอยหลังมา ถอยหลังไปหาพี่ๆดูสิ พี่เขาจะทำยังไง ลองเชิงดูว่า โอ้ ทุกคนใจดีอยู่ เขาไม่รังแกตะวัน
มันดูน้อง
น้ำค้างก็คันอย่างเดียวเลยนะ คันเกา
น้ำค้างก็คันอย่างเดียวเลย เกาทุกครั้งที่มีต้นไม้
อร่อยอยู่ จากกลองได้จากกลองไอ้
จากกล้องกินขี่พี่ น้องตะวันเขายังกินอาหารเศษจากพี่สาวเขาอยู่นะคะ ตอนนี้ ทำอะไร คันไม่หายเหรอ น้องฟ้าเขาถามน้องน้ำค้าง พี่ฟ้าเขาถามน้องน้ำค้างว่า คันยังไม่หายเหรอ เกาอะไรกันนักกันหนา ฐานน้ำค้างมันรังแกนะ มันก็หักอาตะวันอยู่ไหน มันจับอยู่ไหน ถ้าน้ำฟ้า ไอ้น้ำค้างห้องยามใดนะ
นั่นจะเป็นเนี่ยมันหูห้องเอาด้วยนี่
มันชอบรังแก มันเขาร้อง ตะวันไปไหน ตะวันไปไหน ตะวันกลับไปแล้ว มือน้อยๆเล่นดินนะคะ มือน้อยๆเล่นดินนะคะ
ไว้อยู่
เฮ้
เอ๊ะ
ฟ้า
อย่ารังแกน้องสิลูก
เห็นนะ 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 ทำไมจะไม่รักเนี่ย ตะวันจะเป็นอะไรนี่ อาปาก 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 ว้าย ฟันเต็มปากแล้ว หยุดเลย หยุด
ถอยตะวันถอย
หยุด
หยุดไม่เราให้ไปง่ายโต
ตะวัน
คอยเราฉลาดก็สร้างไหนเถามองอย่าเว้า
มาทำใดเดี๋ยว
สร้าง10โตก็เคยเลี้ยงคนเดียวแหละได
ไปห้าวย่างไปกลับกลับอันนี้
อย่าลืมอย่าลืม
กลับก้อนนี้แล้วก็เลยปูนี่
ที่ดุ้ง ค่ะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องสายฟ้าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ทางที่เข้ามาแล้ว
สวัสดีค่ะ
มา
หยาตะ